เป็นครูแบบนี้ไม่มีทางสร้างคนได้ จริงๆแล้วมนุษย์เราทุกคนเนี่ยเกิดมา พร้อมกับจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Conversation with God ของ Neale Donald Walsch นะคะเขาบอกว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีความสามารถหรือว่ามีความเป็นครูอยู่ในตัวตนอยู่แล้วทุกคน คือเรามีความสามารถที่จะสอนที่จะบอกที่จะส่งต่อความรู้อะไรบางอย่างให้กับผู้อื่นเสมอ แล้ววันนี้สิ่งที่อ้อยจะมา บอกกับเพื่อนๆก็คือ ครูแบบไหนที่เป็นครูที่สร้างคนได้ แล้วครูแบบไหนที่เป็นครูปลอมไม่สามารถสร้างคนเพื่อที่จะไปสร้างประโยชน์ต่อได้คำว่าครูหรือว่าคำว่าผู้นำเนี่ยอ้อยใช้ในความหมายเดียวกัน ไม่ได้จำกัดครูเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ สอนความรู้เรื่องวิชาการในโรงเรียนหรือว่าในสถาบันการศึกษาใดๆแต่อ้อยหมายรวมถึงใครก็ตามที่มีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง แล้วเขาสามารถที่จะส่งต่อความเชี่ยวชาญ หรือว่าความรู้ที่เขามีอยู่ในตัว ไปให้คนอื่นได้รับประโยชน์ หรือช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับคนอื่นได้นะคะ นั่นก็เรียกว่าครูแล้วนะคะ เช่น คุณอาจจะเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วคุณไปสอนคนไปแก้ปัญหาให้คนที่เขามีปัญหาเรื่องคอมอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็นครูแล้วในความหมาย ครูที่แท้จริง หรือว่าครูที่แบบ จะสร้างคนได้ก็คือ ครูหรือผู้นำที่ ไปสร้างครูหรือสร้างผู้นำต่อ เขาจะไม่ใช่คนที่แบบสะสมผู้ตามหรือว่าสร้างผู้ตามหรือว่าสร้างสาวก แต่คือเขาจะ empower ให้อำนาจลูกศิษย์ของเขาในการที่จะนำสิ่งที่เขาสอนเนี่ยออกไปสอนต่อหรือว่าออกไปบอกต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนหมู่มาก ได้เยอะที่สุดเนาะเขาจะไม่มีการมากักว่าเธอห้ามเอาความรู้ที่ฉันบอกเธอเนี่ยไปสอนคนอื่นต่อนะ หรือเวลาที่เธอมีปัญหาอะไรเนี่ยเธอต้องกลับมาหาฉันนะ หรือเธอห้ามไปเป็นลูกศิษย์คนอื่น เธอต้องมาเป็นลูกศิษย์ฉันเท่านั้น อันนี้คือลักษณะของครูที่ไม่ได้สร้างคนเพื่อให้ไปเป็นผู้นำเพื่อให้ไปเป็นครูเพื่อให้ไปเป็นแสงสว่างต่อนะคะอันนี้คือลักษณะของครูที่แบบ ครูจอมปลอม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเภสัชนอกกะลาสอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ